คนซึนหรือตรงตรง ชอบซึนซึน
จะว่าไปโคมไฟนี่ก็สวยเหมือนกันนะ
ทำไมซึนกับพี่เนยตลอดเลยคะ ใครซึนคะ ไม่มีค่ะ
หล่อเท่หรือกวนทีน ผสมกันค่ะ
หงอคืออะไร หงอก็คือหงอ หงงก็คือหงง ถ้าถามชาวประงงก็คงไม่เข้าใจ
อ้อนหรือถูกอ้อน ชอบไปอ้อนมากกว่าค่ะ ขับรถหรือนั่งรถ นั่งรถค่ะ จีบโดนจีบ โดนจีบค่ะ ชอบโดนจีบมาก
ชอบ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 น้ำหอม ชอบน้ำหอม
เปรี้ยวหรือหวาน เปรี้ยวค่ะ
เออเปรี้ยวแอะ
กอดหรือจุ๊บ ถ้าเลือกตอนนี้ก็เลือกกอดค่ะ แมวหรือหมา หมาค่ะ